สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่าเปลี่ยนหนังกลองนะครับ จากเป็นหนังแบบนี้นะครับ เป็นหนังของยี่ห้อ Pearl นะครับ เราจะมาเปลี่ยนเป็นหนังมุ้งนี่หนังมุ้งของยี่ห้อ ที เอ็ม ซี นะครับ เพื่อกันการเสียงดังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ประมาณนี้ได้อยู่ ก่อนแรกนะครับ เราก็คลายสแนร์ออกมาก่อน หมุนไปทางขวาเพื่อให้มันหลุดออกนะครับ หมุนไปทางขวาเลย รอให้มันคลายนี่พอคลายตัวออกก็จะยกได้ประมาณนี้นะครับผม นี่ แล้วเราก็มาหมุนกันเลย หมุนให้น็อตมันคลายแล้วก็เราจะได้เปลี่ยนหนังนะครับผม อันนี้เราใช้ หนังของยี่ห้อเพร์ลนะครับ เป็นหนังหนังกองเลย แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนเป็นหนังมุ้งเพื่อกันการเสียงดังเพื่อรบกวนคนอื่นนะครับ อ่ะ นี่ นี่นะครับ พอเราไขไปประมาณ สักครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะย่นย่นนิดนึงนี่ ฟังจากเสียง อย่างเงี้ย มันจะย่นนะครับ อ่ะเราก็ไขต่อ นี่เราทำเองคนเดียวนะครับผม อ่ะ โอเค มาเลย เหลืออีกน็อตอีกสามตัวนะครับผมใกล้ได้แล้วใกล้เสร็จแล้ว ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อ่าด้วยนะครับผม เนาะช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ อ่ะ เหลืออีกหนึ่งตัว นะครับ ตัวนี้ยังไม่ออก นี่พอเราได้นะครับ มันก็จะ เป็น ลักษณะ ประมาณ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ไขไม่ออกนะครับอ่ะ อุ้ย ก็เป็นช่องใหม่เนาะยังไม่มีคนติดตามเท่าไหร่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับนี่พอได้ก็ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะไขตัวเพราะมันยังไม่ออกมากนะครับ โอเคนี่นะครับเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ แล้วหนังที่เราจะเปลี่ยนก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ฟังเสียง นี่นะครับ เราเปลี่ยนใส่หนังก่อน หนัง ไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะ เป็นตัวนี้นะครับเป็นขนาดประมาณเท่าสแนร์หนึ่งตัว นี่ เราก็ใส่นะครับให้มันรู้สึกว่ามัน ตรงกับ กองเนี่ยนะครับที่มันอยู่ตรงนี้เนาะนี่ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันยี่ห้อ ของคำว่า ซี เอ็ม ซี นะครับ ขึ้นไปข้างบน นี่อันนี้คืออยู่ข้างบนแล้วก็เนี่ยนะครับมันก็เสมอกันแล้วนี่เนาะมาแล้วก็มาใส่ นี่ตัวล็อกกันเลยนะครับ มา ยุบ เราขอไปเอาน็อตที่หล่นก่อนตัวหนึ่งนะครับผม มา นี่ตัวนี้มันจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วมันก็จะมีตัวล็อกนี่ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมกล้องเห็นไหมโอเคนี่มันจะได้ประมาณนี้เนาะนี่แล้วเราก็ เราก็ต้องขยับให้ ตัวน็อตตรงนี้ครับให้มันตรงกับ อ่ารู รูของตรงนี้โอเคเนาะ รูของตรงนี้เลย อ่ะแล้วเราก็ ไขกัน ตอนแรกนะครับเราก็ต้องหมุนให้มันหลวมๆก่อนเนาะ ให้มันหลวมๆเพื่อจะได้วัดระดับเสียงว่า เขาเรียกอะไรว่าวัดระดับเสียงให้มันเท่ากันนะครับเพื่อเสียงจะได้ไม่เพี้ยน นี่เนาะ หมุนใช้มือก็ได้ครับไม่ต้องใช้ตัวนี้ แต่ที่แนะนำเลยคือไอ้ตัวนี้นะครับมันจะแถมมากับกองที่เราซื้อมานะมันจะเป็นตัวล็อกให้เวลาเราเปลี่ยนหนังกองเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ ใช้กลองชุดยี่ห้อ Pearl T E A R L นะครับผม แต่ใช้หนังกลอง ซี เอ็ม ซี เพราะว่า เพราะว่าทุกคนส่วนมากที่ซ้อมกลองอยู่ที่บ้านไม่มีห้องกัน แบบผมนะครับ ไม่มีห้องกันเสียงเป็นพวกฟองน้ำกันเสียงอะไรแบบนี้ครับ ก็จะ รบกวนเพื่อนข้างบ้านหน่อยนะครับผม ยิ่งถ้าเราซ้อมดึกด้วยก็รบกวนมาก นี่ นี่หลังก็จะมีความย่นนะครับนี่ มันจะมีความย่นระดับหนึ่ง นะครับ นี่ เราก็มาใช้ ไม้นะครับ คู่หนึ่งของผมใช้เป็นยี่ห้อ Butcher ห้า เอ นะครับผม จะเป็น Butcher ลูกวัวแล้วก็ มีลายเซ็นของ Best b e r e s นะครับ แล้วก็มาวัดเสียงกัน วิธีการวัดเสียงก็คือ เราจะ นี่นะครับ สมมุติเราเอาตรงนี้ นี่ อ่ะ ตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็หมุน หมุนให้มันรู้สึกว่ามันตึงๆแล้ว เราก็ต้องทำให้มันตรงข้าม เนี่ยครับ เสียงมันจะตรงข้าม สมมุติผมทำอันนี้ พอทำอันนี้เสร็จก็ต้องทำอันนี้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเวลามันข้ามันตรงข้ามกัน มันจะทำให้หนัง เข้าใจไหมครับ มันจะทำให้หนังอ่ะมันตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราหมุนเสร็จนี่ แล้วก็หมุนข้างล่าง หมุนฝั่งขวา เออหลุดนะครับ ขออนุญาตนะครับ ที่ไขหลุดเลย แป๊บหนึ่งนะ อ่า เมื่อกี้ อ่า หนัง ที่ล็อกหลุดนะครับ ขอโทษ ขออภัยด้วยนะ นี่ เมื่อกี้ เราหมุนอันนี้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไปเรียบร้อย แล้วก็จะมาวัดกันว่ามันเป็นเสียงเดียวไหม มันเป็นอย่างนี้ เสียงชึ่งชึ่งชึ่งอย่างนี้นะครับ นี่เราเอาอันนี้ก็โยงไป มันอยู่ตรงข้ามกันนะตรงนี้ อ่ะ เสียงเดียวกัน ถ้าเสียงเดียวกันคือสามารถ คือว่ามันทำให้เราอันนี้แล้วนะครับ ทำให้เสียงมันโอเคขึ้น ให้เสียงเหมือนแบบที่เราซื้อกลองมาใหม่ๆ อ่ะ แล้วก็จะทำข้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับผม ทุกคนตอนนี้เราก็ทำ อ่า สแนร์ส่วนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ เราจะมาลองตีกัน อ่ะ ตีมุมๆก่อนแล้วก็เป็นฝั่งตรงข้าม นี่ นี้แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ มาแล้วเราลองมาตีตรงกลางกัน ก็ใช้ได้นะครับหนังมุ้งเสียงไม่ค่อยดังมากเพราะว่านี่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องมาให้ไกลก่อน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเป็นรูๆครับเหมือนมุ้งเหมือนมุ้งกันยุงเลยนะครับผมนี่ทุกคนทุกคนสังเกตดีๆนะแต่อาจจะสะท้อนหน่อยเนาะ นี่นะครับนี่มันจะเป็นรูๆแบบนี้ เพราะว่ากันเสียงให้มันอยู่ข้างใน แล้วมันออกมาข้างนอกจะเป็นเสียง ของรูตรงนี้มันจะออกมาดังแต่ถ้าเราใช้หนังมุ้ง มันจะออกมาทั้งนอกทั้งตรงนี้ทำให้เสียงไม่ดังนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาล็อกกัน ล็อก ไม่ใช่ล็อกนะครับ ล็อกตัว snare ของผมนี่จะเป็นตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้นะ นี่ นี่แล้วก็หมุนทางซ้ายเพื่อให้มันล็อกนะครับแต่กล้องอาจจะเห็นเป็นทางขวาเพราะมันอ่าเป็นกล้องหน้าเนาะไม่ใช่กล้องหลังนะ แล้วก็หมุนซ้ายไป ถ้าเราจะคลายให้มันออกก็หมุนขวาไปนะครับผมอ่ะนี่ นี่แล้วทุกคนมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ หนึ่งขอเก็บไม้กลองก่อน นี่มันก็จะอยู่ถือมือเดียวแล้วก็เป็นอันนี้เลยนะครับแต่มันหนัก ขอไม่ใช้แล้วกันเสียวหล่นนะครับ นี่